ตูดไก่ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนครับผม นี่พบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับพี่น้อง บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่บักเขือเหลือง มากับไก่ย่างพี่น้อง ได้มาองค์หนึ่งใหญ่ๆ ขาสะโพกตูดมาเป็นตอนใหญ่ๆเลยพี่น้อง แก้มตุ่มหน่อไม้ ถั่วพู ผักบุ้งนานะพี่น้อง กับได้ลำคะน้ามาแซ่บๆมาพี่น้องมา ข้าวเหนียวฮ้อนคือเก่าล่ะ แซ่บกัน แต่แซ่บแฮงพี่น้อง ตำบักหุ่งบ้านๆ ใส่บักเขือเหลืองบักเขือคืนบ้านเฮานี่ อันใดผู้ใดบ่ทันกินข้าวสวยข้าวงายพี่น้อง แซ่บบ่าวบ้านนา ตูดมัน ตูดไก่ โอ้ นี่มันไก่ย่างซื้อมันมา ใส่บักเขือเหลืองคือคืน ที่กรอบๆ แซ่บครับ กรอบดี คะน้าส้มตำ ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง กินตำบักหุ่งนั่นนี่ล่ะ จั่งอรรถรส แซ่บๆ ยังมาวันหน้า สุดยอดเลย เนื้อหนาแน่นๆ ผักบุ้งแดงหน่อยๆ แซ่บ สุดยอดคักอีหลี ยกคำใหญ่ๆ ไก่ย่างเพิ่นย่างสง่าพร้อม มันเติมกัน <laughs> หม่องนี้ทีเด็ด หนังไก่ เปิด ฉ่ำๆ พี่น้อง มา มันครับ บรรยากาศยามเที่ยงๆ ส้มตำไก่ย่าง ออริจินอลเลยพี่น้อง ของคู่กันเลย ส้มตำคู่กับไก่ย่างนะ เป็นอะไรที่แซ่บเข้ากันเลย ขาดบ่ได้เลยนี่ กับต้มหน่อไม้เข้ากันอีก โอ้ย เดี๋ยวน่าแซ่บๆ พี่น้อง <laughs> อย่างแซ่บเลย มะเขือคืน ผักบุ้งกัน แหนงหน่อยๆ สุดยอดเลย แซ่บๆ ง่ายๆ แซ่บมัน แขนโครงไก่ <laughs> จ้ำกับน้ำส้มตำนัวๆ ปอดไก่ มันๆ หม่องคอมัน หม่องเข่า สิมีเอ็นเสียมกึดๆ หม่องมันน่ะ ยำกึดๆ แซ่บ สุดยอดหลาย แซ่บบ่คอยพี่น้อง แซ่บแฮง <laughs> ส้มตำไก่ย่างก็เบิดเท่านั้น ของคู่กันเนาะพี่น้องเนาะ ของแซ่บของคู่กันเลย ส้มตำปูปลาร้าเผ็ดๆ นัวๆ ตำใส่บักเขือคืน บักเขือเหลืองบ้านเฮา แกมต้มหน่อไม้นำแน่ ไก่ย่างข้าวเหนียว เอา จะเป็นเมนูแซ่บๆ เมนูง่ายๆ บ้านๆ เฮา มาฝากพี่ตอนน้องกันครับผม ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel ไว้นำเด้อครับผม ขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามรับชม ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์หลายๆ ครับ ผิดพลาดประการใดบ่าวบ้านนากราบขอโทษขออภัยนำครับผม ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาขอตัวแล้วครับผม สวัสดีครับ